เลือกตั้งสจดังว่าต้องไปกาช่วยกันคราวนี้พี่น้องออกไปช่วยกันเลือกคนทำงานอยู่ติดพื้นที่
กลุ่มสุรินทร์รวมใจ
ช่วยกันคราวนี้
พัฒนาท้องถิ่นสุรินทร์บ้านเรา
ใช้สิทธิ์ที่มีช่วยกันเลือก
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์ทุกคุ้มทุกกลุ่มทุกบ้านทุกท่านครับนี่คือเสียงจากผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์กลุ่มสุรินทร์รวมใจนำโดยพรชัยมุ่งเจริญพรเบอร์ห้าและพิชิตสายแสงจันทร์ผู้สมัครสจในเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์เบอร์ห้าเบอร์ห้าเบอร์ห้าขอเชิญชวนทุกท่านที่มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ ยี่สิบ ธันวาเข้าคูหาเลือกกาผู้สมัครกลุ่มสุรินทร์รวมใจเบอร์ห้ากาเบอร์ห้าทั้งสองใบเบอร์ห้ากาเบอร์ห้าทั้งสองใบได้พรชัยมุ่งเจริญพรเป็นนายกอบจสุรินทร์และได้พิชิตสายแสงจันทร์เบอร์ห้าเป็นสจในเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์เข้าไปทำหน้าที่แทนท่านอีกครั้งเพราะนายพิชิตสายแสงจันทร์เบอร์ห้าเป็นผู้ที่มีความพร้อมพร้อมที่จะทำหน้าที่สจให้ดีที่สุดจากประสบการณ์ในการทำงานนายพิชิตสายแสงจันทร์เบอร์ห้าเป็นคนที่พรั่งพร้อมด้วยประสบการณ์ในการทำงานมากมายในทุกด้านดังที่ทุกท่านได้เห็นผลงานมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันดังนั้นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้เข้าคูหารับบัตรเลือกตั้งสองใบใบหนึ่งเลือกนายกเบอร์ห้าอีกใบหนึ่งเลือกผู้สมัครสจเบอร์ห้าเลือกกาเบอร์ห้าทั้งสองใบพี่น้องชาวเทศบาลเมืองสุรินทร์ทุกท่านครับการที่เราจะพิจารณาเลือกตัวแทนเพื่อเข้าไปทำหน้าที่แทนท่านในแต่ละครั้งเราต้องพิจารณาเลือกคนดีมีคุณธรรมมีคุณภาพมีความรู้มากด้วยประสบการณ์ในการทำงานเลือกนายพิชิตสายแสงจันทร์กลุ่มสุรินทร์รวมใจเบอร์ห้าเบอร์ห้า ยี่สิบ ธันวาเข้าคูหาเลือกกาเบอร์ห้าทั้งสองใบเบอร์ห้าทั้งสองใบได้พรชัยมุ่งเจริญพรเป็นนายกอบจสุรินทร์และได้พิชิตสายแสงจันทร์เป็นสจในเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์อีกครั้งไม่ผิดหวังครับกลุ่มสุรินทร์รวมใจพัฒนาท้องถิ่นสุรินทร์บ้านเรา
ฉันจะบอกทั้งอำเภอ
เลือกตั้งสจครั้งใหม่เราต้องออกไปช่วยกันเลือกเป็นแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นอย่ามัวเดินเล่นละออกไปใช้สิทธิ์เลือกคนที่เราใกล้ชิดอย่ากาให้ผิดนั้นน้องสาวเอ้ย จะเลือกทั้งอำเภอ บอกเธอไปเลือกนะรู้ไหม